ใครที่ไม่ว่าง ไม่มีเวลาไปทำบุญ ลองปฏิบัติตาม 5 ข้อนี้ 1. การคิดดีทำดี คอยคิดแต่เรื่องดีๆ พูดแต่สิ่งดีๆ ทำแต่สิ่งดีๆ รู้จักปล่อยวาง และถ้ามีคนมาขอความช่วยเหลือ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องใด ถ้าเราสามารถช่วยได้ ก็ควรจะช่วย ช่วยเขาด้วยความเต็มใจ เราก็จะได้บุญไปด้วย 2. ทำบุญทำทานด้วยการให้ หมั่นทำบุญทำทานให้กับคนยากไร้ ให้ข้าวของที่จำเป็น ตามกำลังที่ตัวเองมี เอาที่ตัวเองสบายใจ แล้วไม่เดือดร้อนจะดีที่สุด สิ่งของที่เราไม่ได้ใช้แล้ว เราให้กับผู้อื่น มันก็นับว่าเป็นการทำบุญเหมือนกัน 3. การรักษาศีล ก็นับว่าเป็นการได้ทำบุญ ดังนั้น พยายามหมั่นรักษาศีลให้ได้ ถ้าศีลแปดมันยากไป ลองให้รักษาศีลห้าแทนก็ได้ ทำเป็นประจำเสมอ เพราะอานิสงส์เหล่านี้มันจะส่งผลดีกับตัวเรา ให้ได้รับผลบุญกุศลไปด้วย 4. นั่งสมาธิ สวดมนต์ หาเวลานั่งสมาธิวันละ 15 นาทีเป็นอย่างน้อย สวดมนต์บทอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะแผ่เมตตา บทพุทธคุณ อิติปิโส หรืออะไรก็ได้ ตามแต่ศรัทธาและความสะดวกของเรา ถ้าปฏิบัติได้ทุกวัน นอกจากจะทำให้จิตใจสงบ มีสติและสมาธิมีมากขึ้นแล้ว ก็ยังได้บุญอีกด้วย 5. ให้อภัยผู้อื่น ก็นับว่าเป็นการทำบุญที่ยิ่งใหญ่เหมือนกัน เป็นสิ่งที่ดีมากๆ ดังนั้น ถ้าใครทำอะไรให้เราเคือง เราเองก็ไม่ควรเก็บมาเคียดแค้น ในทางตรงกันข้าม เราควรให้อภัยและอโหสิกรรมแก่กันไป ถ้าเราสามารถให้อภัยทาน ก้าวผ่านมันไปได้ จะทำให้เราเติบโตขึ้น รู้สึกเป็นสุขด้วย